รถ ที่ติดไฟแนนซ์อยู่ เจ้าหนี้ทำการยึดรถได้หรือไม่ รถยนต์ที่ติดไฟแนนซ์อยู่ถ้าไปเบิ่งในทางทะเบียนพี่เอ็มไปเบิ่งในทางทะเบียน ทางทะเบียนเขาเรียกว่ารายการจดทะเบียนรถยนต์ ผู้ถือกรรมสิทธิ์ หรือว่าผู้ครอบผู้มีกรรมสิทธิ์ เจ้าของกรรมสิทธิ์ก็คือจะเป็นพวกไฟแนนซ์ต่างๆครับ
ครับ
ผู้เช่าซื้อก็คือเฮ้า
อืม
รถคันใดที่ไม่ได้ทำการครับซื้อสด ที่ติดไฟแนนซ์แล้วก็ผ่อนกับไฟแนนซ์หรือธนาคารอยู่ หรือสถาบันการเงินอยู่ ในใบรายการจดทะเบียนเราจะเป็นผู้ครอบครองเท่านั้นครับ มันจะมีสองซื้อข้างบนเนี่ยคือผู้เป็นเจ้าของซื้อข้างล่างก็จะเป็นผู้ครอบครอง นายรัชชานนท์มหาราชผู้ครอบครองรถ โตโยต้า แต่ผู้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คือ บริษัทไฟแนนซ์ นั้นแล้วครับ เมื่อเราไม่ใช่เจ้าของ เมื่อเราไม่ใช่เจ้าของทรัพย์ ไม่สามารถทำการยึดรถที่ติดไฟแนนซ์ได้ครับ
Wow.
รถที่ติดไฟแนนซ์อยู่สามารถทำการ ยึด ขายทอดตลาดได้หรือไม่ตอบคำถามได้เลยครับรถที่ติดไฟแนนซ์อยู่เจ้าหนี้ไม่สามารถทำการยึดได้ครับ เพราะว่าไฟแนนซ์เป็นเจ้าของรถ